สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลอีกแล้วครับ อันนี้เป็นเหรียญสามอาจารย์นะ เหรียญนี้ออกที่ วัดสี่เหลี่ยมนะฮะ จังหวัดบุรีรัมย์นะอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์สร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะ เป็นเหรียญยุคเก่านะออกที่ <coughs> วัดสี่เหลี่ยมนะ ก็ ผู้ที่จัดสร้างก็คือหลวงพ่อวิเชียรวัดสี่เหลี่ยมจังหวัดบุรีรัมย์นะเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่เม้า พระวิโยวัดสี่เหลี่ยม เกจิอาจารย์ทั้งสามท่านนะท่านแรกก็คือพ่อครูวิจิตรอ่านี่นะฮะ บูรณาการวัดราชบูรณะ กรุงเทพมหานครนะฮะ ท่านเป็นสหธรรมิก กันนะฮะเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่เม้าเหมือนกันนะฮะ อันที่สองก็คือ พ่อครูวิสุทธิ์ศรีโลหรือที่เรียกกันว่าหลวงพ่อสุรินทร์วิสุทธิศรีโล วัดเมืองดู่จังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้ก็ เหรียญรุ่นแรกของท่านก็ดังมากนะเหรียญเมตตา มหานิยมนะเหรียญรุ่นหนึ่ง คนเขาเล่นหากันในแถบ อีสานใต้นะครับ คน ถ้าคนในนอกพื้นที่ภาคกลางภาคใต้ก็จะไม่รู้จัก อีกองค์ก็คือหลวงพ่อวิเชียรนะฮะ วัดสี่เหลี่ยมจังหวัดบุรีรัมย์ สร้างขึ้นเป็นที่ระลึกในงาน ทำบุญณวัดราชบูรณะกรุงเทพมหานคร จัดสร้างโดยหลวงพ่อวิเชียรวัดสี่เหลี่ยมศิษย์เอกหลวงปู่เมาริโย วัดสี่เหลี่ยมนะก็ หลวงปู่เมาก็ เก่งนะฮะเป็นเกจิอาจารย์ เป็นลูกศิษย์ ของ หลวงพ่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะฮะหลวงปู่เมาก็มีลูกศิษย์เนี่ยท่านท่าน หลวงพ่อสุรินทร์แล้วก็หลวงพ่อวิเชียรเนี่ยก็ เป็นศิษย์หลวงปู่เมาอีกทีก็วิชาอาคมแก่กล้ามากนะนี่ ให้ดูขอบตัดด้านข้างนะฮะ น่าจะเห็นนะ ต้องขออภัยถ้ามุมกล้องอะไรไม่เห็นเท่าไหร่ ด้านหลังก็จะเป็น เป็นพระปิดตานะฮะ แล้วก็มียันเป็นคล้ายๆยันเขาเรียกอะไรอ่ะ พุทธซ้อนนะฮะตำรับของ วัดสุทัศน์เพราะท่านอา อาจารย์วิเชียร ท่านก็ ไปศึกษาเล่าเรียน วิชาต่างๆในวัดสุทัศน์นะฮะ ก็มีอาจารย์ของท่านอยู่ มีพระปิตาแล้วก็ ด้านข้างก็เป็นเขียนว่าณชาลีตินะฮะแล้วก็มะอุอะ มะอุอะก็ด้านมหา มหาอุดนะฮะ เป็นได้หลายอย่างเสกได้หลายอย่างส่วนณชาลิติก็ที่รู้ว่าเป็นเรื่อง การโชคลาภ เหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณสูงทางด้านโชคลาภแล้วก็ เรื่องอ่ามหาอุดนะฮะ ก็คือการปืนการอะไรท่านก็เสกมาตามตำรับวิชาของท่านนะฮะ ก็มาแนะนำ ใครที่เจอเหรียญแล้วก็ อาจจะงงนะเหรียญสามอาจารย์นี้ก็คือแบบว่า ถ้าในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะเจอปุ๊บเนี่ยคนก็หยิบปั๊บเลยนะฮะ เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่ นิยมนะฮะ ราคายังเล่นกันหลักร้อยนะฮะ แต่ถ้า อยู่ ตามเซียนตามอะไรก็จะเป็นหลักพันขึ้นนะ เอามาแนะนำให้ เพื่อนๆใน YouTube นะ ได้ศึกษากันละ เผื่อเจอเหรียญนี้นะครับ จะได้ไม่งงว่าเออเหรียญสามอาจารย์เนี่ย เป็นใครมาจากไหน พวกครูวิจิตรบูรณาการก็ ท่านอยู่วัดราชบูรณะนะท่าน พระครูวิสุทธิศรีโลก็หลวง หลวงพ่อสุรินทร์วัดเมืองดู่นะฮะแล้วก็หลวงพ่อวิเชียรวัดสี่ สี่เหลี่ยมจังหวัดบุรีรัมย์นะอำเภอนางรองนะ ก็เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะสร้าง ปีลึกเหมือนกันนะฮะปีสองพันยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่า เป็นปีเก่านะฮะเหรียญนี้ใช้ได้มีอายุแล้วก็มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ แล้วเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ